สี่เหตุผลว่าทำไมแมนซิตี้จะไม่แพ้ให้กับลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้ ฟังบทวิเคราะห์แบบจัดเต็มคลิกที่หน้าช่องได้เลย เรารวบรวมให้คุณไว้หมดแล้ว เหตุผลที่หนึ่งประสบการณ์เกมใหญ่ ซิตี้ผ่านเกมกดดันมาแล้วนับไม่ถ้วน เกมใหญ่แบบนี้ความนิ่งสำคัญกว่าความคึก เหตุผลที่สองคุมแดนกลางได้ ถ้าซิตี้ครองบอลได้ลิเวอร์พูลจะเพรสไม่ถนัด เกมจะช้าลงและเข้าทางซิตี้ทันที เหตุผลที่สามลิเวอร์พูลมีช่องโหว่ เกมรุกดุดันก็จริงแต่เกมรับยังพลาดได้ และแมนซิตี้ไม่ปล่อยโอกาสแบบนี้ทิ้งแน่นอน เหตุผลที่สี่คือเป๊ป กัวร์ดิโอลาแท็กติกเฉพาะเกมคือของถนัดโดยเฉพาะเวลาเจอกับลิเวอร์พูลสรุปสั้นๆนี่คือสี่เหตุผลที่เกมนี้อาจจะสูสีแต่แมนซิตี้มีดีพอที่จะไม่แพ้ลิเวอร์พูลคอบอลไม่ควรพลาดคุณคิดว่าคู่นี้จะจบกี่ลูก คอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สนใจอยากเข้ากลุ่มหมู่บ้านคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือแอดไลน์ แอท พี ยู เอ็น จี ที โอ อี
กดติดตามไว้มีทีเด็ดแบบนี้ทุกวัน